สวัสดีท่านผู้ชมที่รักครับผมอาจารย์สิงห์ธนบูรณ์ศูนย์พระเครื่องสมเด็จสยามบารมีขัวโตช่องสิงห์ส่องพระวันนี้เราจะมาส่องพระรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะครับขนาดหน้าตัก5นิ้วทำจากกระดาษสาสร้างในปี 2501 นะครับแล้วก็เป็นพระที่หายากนะครับ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพระ รูปหล่อหน้าตัก5นิ้วนะครับองค์นี้นะครับก็ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2501 นะครับเข้าใจว่า ถึงยุคท่านนะครับ นะและท่านก็น่าจะเป็นคนปลุกเสก นะครับ วัสดุการสร้างนี่ก็จะสร้างด้วย กระดาษสานะครับดูจากลักษณะแล้วเนี่ยก็จะ สร้างด้วยกระดาษสานะฮะเพราะว่าลักษณะขององค์ท่านเนี่ยคือไม่หนักมากนะฮะ นะ กระดาษสา แล้วก็ผสมปูน นะครับด้วยนะครับในการสร้างเพื่อ จะให้เกาะองค์ท่านได้ดีนะครับนะแล้วก็ ลักษณะของท่านเนี่ยนะครับก็ดูแล้ว สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ สวยงามนะฮะเข้าใจว่าการสร้างเนี่ยคงสร้าง ไม่กี่องค์นะฮะสร้างน้อยสร้างเฉพาะลูกศิษย์นะครับดูลักษณะของท่านทั้งองค์แล้วเนี่ย นะฮะ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นะ วัสดุนะครับการสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าใจว่านะฮะ ตอนสร้างเนี่ยนะครับน่าจะมีทาสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นจีวรนะครับ นะแล้วก็สีเนื้อตาหากนะฮะ องค์ท่านนี่ก็เข้าใจว่าเป็นสีขาว นะครับ นะเข้าใจว่าเป็นสีขาวนะฮะจีวรดูแล้วเนี่ยเป็นสีเหลือง นะครับนะสีเหลืองทั้งองค์นะผมก็จะเป็นสีดำ เอ้ย ครับนะเศียรท่านนะฮะ นะครับน่าจะมีแบบลักษณะทาสีเนี่ยนะฮะเศียรของท่านเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะฮะ นะ แล้วก็ องค์ท่านเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ข้างฐานเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะ รอบๆข้างนะก็จะเป็นสีเขียว นะครับแต่เวลาการผ่านไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็60กว่าปีแล้ว นะครับก็จะ มีความ ที่เห็นก็อาจจะเป็นความเก่า นะครับ มีรอยความเก่านะฮะ แล้วก็มี ด้านบนนี่ที่ ท่าน ประทับหรือ นั่งอยู่นี่นะฮะ ก็ เป็นสีแดงนะครับที่ทาไว้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเขียนว่านะครับ หลวงปู่เผือก นะครับ หลวงปู่เผือกนะครับนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพศ นะฮะเป็นการสร้างนะฮะ แล้วก็นะออกที่วัดกิ่งแก้ว นะก็เท่าที่เห็นเนี่ย น้อยมากนะครับที่จะเห็นพระรูปเหมือนท่านนะครับพศ 2501เนี่ยนะครับนะเพราะการสร้างเนี่ยเคยเห็นก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะเป็น คนละบล็อกคนละพิมพ์กันนะฮะ ที่สร้างออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านใดมีเนี่ยก็ถือว่า เป็นผู้หนึ่งนะครับที่มี วาสนาบารมีนะครับที่จะได้ ครอบครองนะครับ รูปเหมือนของ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ก็ถือเอาไว้ว่าเสริม วาสนาบารมีธุรกิจการงานการเงิน นะฮะให้กับ ผู้ นิยมเลื่อมใสศรัทธานะครับ ในองค์หลวงปู่เผือกนะฮะโดยเฉพาะชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ไม่ใช่ชาวสมุทรปราการอย่างเดียวนะครับผมว่าทั่วประเทศไทยนะครับก็อยากจะสะสมหลวงปู่เผือกนะฮะเพราะว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับนะในเรื่องของการ ถือศีลการวิปัสสนาแล้วก็สร้างนะครับบูรณะ สังขรณ์นะครับวัดต่างๆนะครับ นะเพราะว่าที่ท่านโด่งดังเนี่ยนะครับก็คือท่านได้สร้าง พระกุศะนะครับ เขาเรียกพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์แม่ครัวนะครับ เข้าใจว่าเป็นพศ 2400 นะครับ60 ถึง 2465 นะ ในเรื่องของการสร้างพระขึ้นมาแล้วก็ประสบการณ์นะครับมากมายนะครับประสบการณ์ในการที่ ลูกศิษย์ได้ประสบพบเจอมานะครับในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการทำมาค้าขายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะ แล้วก็เรื่องของ เมตตาค้าขายนี่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ เรื่องของการเสริมวาสนาบารมีนี่ก็ถือว่าเป็นพระรูปหนึ่งนะครับ ที่ มีผู้นิยมศรัทธาเป็นจำนวนมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะฮะถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง สิงห์ส่องพระของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ